อัดคลิปตีเผลอ วันนี้เราจะมาลงหอคอยชั้น 25 กันนะครับผม ตัวละครที่ใช้ก็จะเป็นดัตมืดนะฮะ วาเลนติ เซตฟูทนทาน แล้วก็อาร์เธอร์เขียวซับด้วย อลิซาเบธ ฮิวสีแดงนะฮะ สำหรับ artifact card นั้นเราก็จะใช้เป็นในส่วนของเพิ่ม CC ทุกใบเลย อาหารกินอะไรดี อาหารกินอะไรดีอ่ะ ไหนลองไม่กินก่อนแล้วกัน กดทีเผลอ ไม่ทันแล้ว mechanic ของชั้นนี้เลยก็คือว่าจะ รอถึง 4 turn ใช่ไหม ใน 4 turn ถ้าเจาะเกาะของพันธมิตรก็คือทีมเราเนี่ย ที่มีเลือดมากกว่า 70% เนี่ย จะเพิ่มขึ้นจนถึง 1,000% แล้วก็ ใช้ตัวที่มีตั้งท่ายั่วยุมารับ damage ถ้าลูกน้องตายเนี่ย max HP ของลูเซลจะลดลงด้วย เอาเดี๋ยวทำไมกูกด R ทำไมกูกด auto ล่ะ <laughs> ทำไมกูกด auto อะ ลืมเอา auto ออก ประเด็นคือว่าการ์ดจอกอดัดไม่มาเลยนั่นแหละ ดัดจะตายเอาแล้วเนี่ย เคลียร์ก่อน เฮ้ยจอกก่อ2ใบก็พอละ จริงๆจอกก่อ2ใบก็จบได้แล้ว อันนี้ที่เลือกใช้ทีมนี้เพราะว่า ทุกคน มีตัวละครนี้ในทีมใน ID อยู่แล้ว turn 4หรือยังวะเนี่ย ยัง turn 3อยู่ โดน ulti ไปจะตายไปเนี่ย อู้มันมี buff ด้วยนี่ว่า buff มันอยู่ turn เดียวนี่ ulti เบามากเพราะว่าฉันสวยมาก แล้วทำไมมันเล็งแต่ดัดล่ะ Turn ไหนแล้วเนี่ย turn 4หรือยัง นี่เป็นไง turn 4แล้วตอนนี้จอเกาะเราเพิ่มมาที่ 1,000% เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดัตมีจอเกาะอยู่ที่ 1,145.9 วาเลนติมีจอเกาะอยู่ที่ 1,051 ตามไกด์ที่เคยบอกไปเลย แค่นี้ก็น่าจะตายแล้วปะ ถ้าตัวแค่นี้เราจบได้ทุกคนก็จบได้ ต่อไปชั้น 26 มาต่อกันที่ชั้น 26 ชั้นนี้ mechanic ของบอสก็คือว่าจะมีต้านคริที่ต่ำมากๆ ทำให้เราตีติดคริได้แน่นอนแทบจะ 100% ต่อให้อัตราคริเราต่ำแค่ไหน แล้วการตีติดคริเนี่ยจะทำให้ status ของบอสเนี่ยเพิ่มอีก 100% เลยนะ DNA เนี่ย การแก้ทางก็คือให้เอา skill ตัดตอนหรือ skill cutting เข้าไปสู้ สำหรับตัวที่มี cutting ก็จะเป็นซาริเอลเขียวเฟลเซลดิกเฟสหรือไม่ก็คูแซกเฟสนั่นเอง พวกนี้จะมีตัวที่ไม่ พวกนี้จะมีตัวที่ skill ไม่ cri แบบ 100% อยู่ อาหารที่กินนั้นก็จะเป็นอาหารโจมตี แล้วก็เซตการ์ดนั้นก็จะใช้เป็นเซตการ์ด CC สูงเหมือนเดิม ลอสเวน เดี๋ยวกูจะเอาลอสเวนลงให้ดู เดี๋ยวถ้ากูแตกกูจะไปยุมหัวยันมหาลัยเลย ข้อดีของชั้นนี้คือมันเล็ง DNA ได้เว้ย ตัดตอน ตัดตอน เห็นไหมพอมันไม่ติดคีย์แล้วมันก็จะไม่เพิ่มแล้ว จริงๆเอาคูแซกกับเซลดิตมาก็ได้นะ เป็นไง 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 หรือจะใช้เป็นซาเรียลเขียวเนี่ย ตั้งท่าขั้น3ก็ได้นะ ตั้งท่าให้ดูสรอบแล้วกัน ตั้งท่าให้ดูสรอบแล้วกันว่า เฮ้ย ต่อให้มันเคาน์เตอร์มันก็ได้นะ ก็ถ้าซาริเอลเขียวมันมีในส่วนของ อาวุธ มันก็จะ เอ้า กูเจอถอนตั้งท่าไอ้ดอก ตัดตอนไปเลยแล้วกัน จะโชว์ skill counter ซาริเอลเขียวซะหน่อย เจอถอนตั้งท่าไปจบเลย เป็นไงจบแล้วเห็นไหมสำหรับห้ามคลิในชั้นที่ 26 ง่ายๆ บอสไม่ได้ตีแรง แต่ถ้าเราตีผิดเงื่อนไขเนี่ย เราก็จะ ตายได้เช่นกัน มาต่อกันที่ชั้น 27 ครับ ชั้น 27 โดยมีเอกลักษณ์ก็คือว่า ใช้ skill หาเหวอะไรไม่ได้เลยเว้ย นอกจาก skill ตั้งท่า เพราะฉะนั้นการที่เราจะผ่านชั้นนี้ได้ก็คือ damage มาจากการตั้งท่าเท่านั้น ตัวตั้งท่าและเคาน์เตอร์มีตัวอะไรบ้าง ก็มีซาเรียลเขียว มีแชลเลอร์ มีเอสเขียวนะ แล้วก็มี ในส่วนของเทอร์รี่นะ มีอาจารย์ดัตนั่นเอง ง่ายๆ 3 ตัวนี้ อาหารที่กินก็จะเป็นอาหารโจมตี แล้วก็ การ์ดก็คือเพิ่ม CC สูงสุดเช่นกัน ถ้าเราเคาน์เตอร์ไปกี่เปอร์เซ็นต์ของเลือดนี่แหละ มันจะติดกัดก่อน ให้ใช้เคาน์เตอร์ turn ละ1ใบเท่านั้น กันเคาน์เตอร์ไม่มาใน turn หน้า แล้วอีก2ใบที่เหลือก็คือเคลียร์การ์ดดำทิ้งไปด้วย เราก็จะต้องไปลุ้นกันเองว่า การ์ดเคาน์เตอร์นั้นจะมีในสต็อกหรือไม่ ถ้าไม่มีก็ ตายห่าจ้า แหมเป็นไงมาเยอะๆมาเยอะๆถ้าไม่มีก็คือต้องกดรีเว้ย เดี๋ยวนะกด record คลิปหรือยังวะอ๋อกดแล้ว ถ้าไม่กด record คลิปนี่กูจบเลยนะ เห็นไหม พอเราตั้งท่าปุ๊บ ฝั่งตรงข้ามจะติดกัดก่อน โดนกัดก่อน 30% ของ Max HP มันไม่ได้ตายเพราะเคาน์เตอร์เราหรอกมันตายเพราะกัดก่อน กัดก่อนนะ ให้เรากัดก่อนนะหรือกัดหลังอ่ะ ใครไม่มีตัวแบบเราก็คือใช้พวก เอสทารอสซ่าเขียวก็ได้ ดูจากเสียงฟังเสียงก็ได้ไหม โอ้โหตั้งท่ามาแบบ จู่ใจกูมาก ตั้งท่ามาจู่ใจกูมาก โอ้ยนอนนอนตาย นอนตายแล้ว นอนตาย เป็นไง ที่บอกว่าให้ใช้ตั้งท่าแค่เธอละ1ตัวก็พอเพราะอะไรเพราะว่า กัดก่อนมันโดนได้แค่หนึ่ง stack แค่นั้นอะ แล้วเราก็คือเขาเคาน์เตอร์ได้ไม่ได้แรงขนาดนั้นเคาน์เตอร์วาเลนตี้อะ ดูการ์ดซาริเอลมาสิดูสิ ดูสิ ดูสิ
吹き飛ばしてあげる。
รอบนี้น่าจะจบแล้วแหละ เออ เอาสิ เป็นไง สบาย เป็นไง เขาเรียกอะไรนะ ตั้งฉากรอส่วน เป็นไงกันบ้างฮะสำหรับคลิป ลงชั้น 25 27 หอคอยแห่งการฝึกตน หวังว่าได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมื่อชาติต้องการ